สรุป Social Distancing ฉบับสมบูรณ์ โควิด -19 ไวรัสที่แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว จากหลักสิบสู่หลักแสนคนภายในเวลาไม่กี่วัน สิ่งที่น่ากลัวของโควิด -19 ไม่ใช่ความรุนแรงของอาการ แต่กลับเป็นการไม่แสดงอาการในช่วงแรกทำให้คนคิดว่าตนเองไม่ได้ติดเชื้อ และกลายเป็นพาหะในการนำเชื้อไวรัสตัวนี้ เราลองดูภาพจำลองสิ่งที่เกิดขึ้น หากให้นายเอแทนคนที่มีสุขภาพดีนายเอเดินทางโดยรถไฟฟ้าไปทำงานที่ออฟฟิศ แต่นายเอมีเพื่อนร่วมงานป่วยเป็นโควิด -19 ถึงแม้ว่านายเอได้รับเชื้อจากเพื่อนมาแล้ว แต่นายเอจะไม่ได้มีอาการทันที จากนั้นนายเอได้เข้าไปเข้าชมการแข่งขันกีฬานายเอจึงนำเอาเชื้อไปติดคนอื่นโดยไม่เจตนา แต่หนึ่งในคนที่ติดเชื้อจากนายเอเป็นผู้สูงอายุที่มีอาการรุนแรงจึงต้องไปโรงพยาบาล ในขณะที่คนไม่มีอาการก็ยังใช้ชีวิตปกติ ขึ้นขนส่งสาธารณะไปทำงานทุกวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปจะมีคนที่เป็นแบบนายเออยู่10 คน100 คน1,000 คน เมื่อโรงพยาบาลรองรับไม่ไหว วิกฤตจึงเกิดขึ้น เพราะผู้ป่วยที่เข้าโรงพยาบาลจะมีทั้งคนที่มีอาการน้อยจนไปถึงคนที่มีอาการรุนแรง สิ่งที่เป็นปัญหาคือผู้ป่วยอาการรุนแรงจะไม่ได้รับการรักษา และผู้ป่วยโรคอื่นๆ ก็ไม่ได้รับการรักษาเช่นกัน เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วที่อิหร่านและอิตาลี ผู้ป่วยหลักร้อยพุ่งเป็นหลักหมื่นภายในเดือนเดียว โรงพยาบาลไม่สามารถรองรับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงจำนวนผู้เสียชีวิตจึงมาก ในที่สุดเราอาจต้องให้คนที่มีอาการน้อยอยู่ที่บ้าน คนที่มีอาการรุนแรงเท่านั้นที่เข้าโรงพยาบาล ประเด็นของเรื่องนี้อยู่ที่ยอดผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นมากไม่ได้เกิดขึ้นจากใคร แต่เกิดขึ้นจากเราที่ติดเชื้อไม่มีอาการ ดังนั้นหากเราจะสร้างความรับผิดชอบต่อสังคม ทางที่เราพอจะชะลอเรื่องนี้ได้ก็คือทำให้ตัวเองไม่ต่างอะไรไปจากผู้ติดเชื้อ ไม่ใช้ขนส่งสาธารณะ เลือกทำงานจากที่บ้าน ไม่ไปชุมชนแออัด หรือแม้แต่พบปะในกลุ่มเพื่อน เราเรียกเรื่องนี้ว่า social distancing หรือการเว้นระยะห่างทางสังคม หากเราช่วยกันแม้ผู้ติดเชื้อจะยังเพิ่มขึ้น แต่มันจะชะลอลง เมื่อมันชะลอลง โรงพยาบาลก็ยังรองรับผู้ป่วยอาการรุนแรงได้ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เราได้เห็นตัวอย่างจากจีนและอิตาลี เรารู้ว่าใครทำอะไร ผลลัพธ์เป็นอย่างไร ทำไมจีนปิดเมืองแล้วได้ผลดี แต่อิตาลีปิดเมืองแล้วยังเป็นปัญหา มาตรการปิดเมืองอาจช่วยเราได้ในระดับหนึ่ง แต่ตัวเราคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยยับยั้งเรื่องนี้ได้ โปรดอย่าเพิ่งออกไปไหนหากไม่จำเป็น เพื่อหยุดวงจรการแพร่ระบาดไปสู่คนที่อ่อนแอกว่า ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิด แล้วเราอยากเป็นเหมือนจีนหรืออิตาลี เราเลือกได้